สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ RUTCH STATION ค่ะ Station ที่จะคอยอัปเดตเรื่องราว Entertainment ต่างๆ ให้คุณได้รับชมนะคะ และในวันนี้ค่ะเราก็จะมารีวิวเกมที่เราเพิ่งเล่นจบไปนะคะ นั่นก็คือเกมนี้เลยค่ะ ทาดา Hyrule Warriors Age of Calamity ค่ะ ก็เป็นเกมที่เพิ่งเล่นจบไปนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าประทับใจมากๆ อยากจะมาแชร์ให้กับทุกคนได้รับชมนะคะ เกมนี้เนี่ยหลายคนที่เคยเล่น Zelda Breath of the Wild นะคะ ก็จะคุ้นเคยกับเกมนี้เป็นอย่างดีนะคะ เนื่องจากตัวละครต่างๆนะคะ ก็จะถูกลิงก์แล้วถูกเชื่อมโยงมาจากเกมภาคที่แล้วนะคะ แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยจะนำพาผู้เล่นนะคะย้อนกลับไปเมื่อ 100 ปีก่อนที่จะเกิดการล่มสลายของไฮรูนะคะ แล้วก็แต่เกมนี้ก็คือจะมีความแตกต่างคือว่าจะไม่ได้เป็นแบบแนว Open World เหมือน Breath of the Wild นะ แต่ว่าเกมนี้จะเป็นแนวแบบเล่นแบบฟันแหลกแหกลุยนะคะ ฝ่าด่านต่างๆนะคะ ก็ส่วนตัวคือชอบมากเพราะว่า เราได้ทำ mission ต่างๆ แล้วก็แบบเหมือนฝ่าด่านไปได้ คือเหมือนเราก็จะประสบความสำเร็จไปแต่ละด่านแต่ละด่านนะคะ อันนี้ส่วนตัวชอบมากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเล่าเรื่องย่อให้ฟังนะคะ คร่าวๆสำหรับใครที่เคยเล่น Breath of the Wild เนี่ยก็จะอาจจะไม่แปลกใจว่ามันเป็นยังไง แต่ว่าสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นนะคะ ก็อาจจะต้องมาดูกันนิดนึงนะคะ สามารถเล่นภาคนี้ก่อนได้นะ จริงๆแล้วอ่ะ อันนี้คือส่วนตัวและมองอย่างนี้ เพราะว่าสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นเซลดาเลย มาเจอภาคนี้เล่นภาคนี้จบแล้วก็ไปเล่น Breath of the Wild อันนี้เราก็มองว่ายังได้อยู่นะคะ แต่ว่าใครที่เล่น Breath of the Wild มาแล้วมาเล่นภาคนี้นะคะ ภาคนี้ก็จะตอบโจทย์คุณในหลาย ๆ เรื่องนะคะ ก็คือจะเชื่อมโยงในจุดต่างๆของภาค Breath of the Wild นะคะ แล้วก็เหมือนจุดต่างๆที่เป็นจุดบอดจุดดำโน่นนั่นนี่ที่เราสงสัยว่าเอ๊ะตัวนี้มันมาได้ยังไง มันมีเรื่องราวยังไง ในภาคนี้เนี่ยนะคะ เขาก็จะบอกให้กับคุณได้รับชมนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ Hyrule Warriors เนี่ยคือแบบมีเซอร์ไพรส์เยอะมากๆนะคะ จากที่เล่นไป และใช้เวลาเล่นไปประมาณ 30 ชั่วโมงได้ คือในแต่ละชั่วโมงเนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวที่แบบ ออกมาให้เราได้เซอร์ไพรส์อยู่ตลอดเวลานะคะ อีกข้อแตกต่างข้อหนึ่งจากของ Hyrule Warriors นะคะ ที่แตกต่างกันกับ Zelda เลยก็คือ ตอนที่เป็น Zelda Breath of the Wild เนี่ยเราเป็นลิงแค่คนเดียวถูกไหมคะ แต่ว่าใน Hyrule Warriors เนี่ยเราสามารถเล่นตัวละครได้เยอะมากๆนะคะ เราเป็นเซลดาเป็นอิมปานะคะ เป็นมิฟาหรือเป็นแบบแม้กระทั่งได้ขับแม้กระทั่ง Divine Beast นะคะ คือมันแบบค่อนข้างที่จะ full option มากๆสำหรับเกมในภาคนี้นะคะ คราวนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่าเรื่องย่อแบบย่อแบบย่อๆเนาะให้กับทุกคนได้พอจะเห็นภาพนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากจะไปซื้อมาเล่นหรือว่าอะไรยังไงนะคะ ก็คลิปนี้ก็อาจจะช่วยคุณได้ค่ะ เรามาเริ่มเรื่องย่อกันเลยนะคะ เกมนี้อย่างที่บอกไปว่าเขาจะพาผู้เล่นนะคะ ย้อนกลับไป 100 ปีก่อนที่ไฮรูจะล่มสลายนะคะ นั่นก็คือว่าเป็นอีกไทม์ไลน์หนึ่งละที่ไม่ใช่ไทม์ไลน์ที่แบบลิงตื่นขึ้นมา100 ปี กอบกู้นนนั่นนี่เพื่อไปกู้บ้านกู้เมืองอันนั้นไม่ใช่นะคะ แต่ไทม์ไลน์นี้คือมันจะย้อนกลับไปตอนที่เรากำลังต่อสู้ปกป้องไฮรูนั่นเองนะคะ เปิดฉากด้วยการเริ่มนะคะ กองทัพมาลิช Guardian มาลิช Guardian ก็คือ Guardian นี่แหละ แต่ว่าถูกครอบงำโดย Calamity Ganon อีกทีก็คือเป็น Guardian ที่ไม่ดีนะคะ เขาเข้าบุกถล่มนะคะเมืองไฮรูนะคะแล้วก็ทำร้ายลิงในจังหวะเดียวกันเนี่ยลิงคือบาดเจ็บสาหัสมากๆนะคะแล้วก็เจ้าหญิง Zelda เนี่ยก็ได้ปลดปล่อยพลังนะคะเป็นพลังแห่งแสงที่หลับไหลอยู่ในตัวของเธอนั่นแหละเธอก็ปลดปล่อยออกมานะคะเพื่อที่จะปกป้องลิงเอาไว้นะคะในขณะเดียวกันเนี่ย Guardian ก็เข้าไปโจมตีปราสาทในจังหวะนั้นนะคะก็จะมี Guardian ตัวน้อยๆตัวหนึ่งนะคะโผล่ขึ้นมานะคะ Guardian ตัวนี้แหละค่ะเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวของ Hyrule Warriors Age of Calamity ในครั้งนี้นะคะเพราะอะไรเพราะว่า Guardian ตัวนี้นะคะเป็นคนที่ย้อนกลับมายังอดีตก่อนที่จะถึงวันนั้นน่ะก่อนที่จะถึงวันล่มสลายของไฮรูนะคะย้อนกลับมาเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยมาบอก เหล่าฮีโร่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นลิง Zelda อิมปาโน่นนั่นนี่ก็แล้วแต่ว่า กำลังจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตจุดเริ่มต้นมันอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็คราวนี้เนี่ยพอย้อนกลับมาปุ๊บมันก็เริ่มมาเป็นการเริ่มต้นเรื่องราวต่างๆของ Hyrule Warriors Age of Calamity แหละก็คือก็จะเกิดการเดินทางนะคะของเหล่าฮีโร่ต่างๆเริ่มต้นที่ Zelda ลิงแล้วก็อิมปานะคะเดินทางไปหาใครเดินทางไปหาเหล่านักรบนะคะที่จะเหมาะสมในการขับ Divine Beast นั่นเองนะคะนั่นก็คือมิฟานะคะเจ้าหญิงมิฟาแห่งเมืองโซระนะคะแล้วก็มีดารุนะคะจากโกรอนนะที่เป็นเมืองไฟไฟอ่ะก็ต่อมานะคะก็จะมียูโบซ่านะคะจากเมือง การิโดเป็นเมืองที่มีสายฟ้าแล้วก็มี ที่เป็นโจรอ่ะเขาเรียกอะไรนะแล้วก็เมืองต่อไปนะคะก็จะเป็นเมืองของนกนะคะที่เป็นริวารินะคะจากเมืองริโตะนะคะตัวนี้ก็ ทั้ง4แชมเปี้ยนนะคะจะเป็นคนที่คอยขับ Divine Beast นะคะก็คือเหมือนคล้ายๆกันกับตอนที่เล่นเป็นแบบ Zelda Breath of the Wild นะคะคล้ายๆกันแต่ว่าในภาคนี้อย่างที่บอกไปว่าเราไปตามหาคนที่จะมาขับ Divine Beast นะคะนั่นก็คือ4คนที่กล่าวมาเมื่อกี้นี้เนาะเราก็ยังจะคงมีกิมมิคของความเป็น Zelda Breath of the Wild ยังคงหลงเหลืออยู่นั่นก็คือการตามหา Korok Seed นั่นเองนะคะภาคนี้คุณยังจะได้เจอกับ Korok Seed นะคะแล้วก็หลายๆอย่างที่เห็นในภาค Zelda Breath of the Wild นะคะที่สำคัญนะคะภาคนี้เราเป็นได้หลายคนอย่างที่เราเคยกล่าวไปตอนต้นคลิปนะคะว่าเราสามารถเป็นได้หลายคนมากๆมีคนที่คุณคาดไม่ถึงว่าคุณจะได้เป็นในนั้นด้วยนะบอกเลยมันไม่ได้มีแค่แบบ Zelda อิมปาลิงมิฟา ริวาริหรืออะไรต่างๆคุณได้เป็นมากกว่านั้นอยากจะให้ลองได้เล่นไปจนถึงแบบตอนท้ายๆนะคะ gameplay นะคะตรงนี้อย่างที่บอกไปว่ามันก็จะเป็นแบบแนวฟันแหลกแหกลุยต่างๆเนาะก็จะมีหลายๆด่านทุกคนนะคะที่เป็นนักรบนะคะไม่ว่าจะเป็นแชมเปี้ยนเองหรือว่าจะเป็นเซลดาอิมปาลีเนี่ยก็จะมีหนึ่งสิ่งที่เหมือนกันนั่นก็คือชิกาสเลตนะคะชิกาสเลตตัวนี้เนี่ยก็เป็นเวทมนต์หรือเป็น skill นะคะที่คอยช่วยให้เรานะคะได้ต่อสู้กับเหล่า Guardian ที่บุกมามากมายนะคะทั้งตัว monster เอง Guardian เองแล้วก็แม้กระทั่งยิกาแคนเองก็แล้วแต่นะคะตัวนี้เนี่ยนะคะ skill ตัวแรกที่อยู่ใน พิชิกาสเลตนะคะ คล้ายคลึงกันกับตัวที่อยู่ใน Zelda Breath of the Wild นะคะ นั่นก็คือ 1 มีระเบิดนะคะ มีเวทมนต์ระเบิด skill ระเบิดมันก็จะแตกต่างกัน อย่างของลิงก็จะเป็นแบบระเบิดที่โฟกัสกลุ่มเป้าหมายได้นะคะ หรือว่าบางคนก็จะเป็นระเบิดแบบระเบิดใหญ่ๆนะ อย่างของเซลดาเองก็จะเป็นระเบิดที่เดินได้ มันก็จะมีแบบระเบิดที่แตกต่างกันออกไปนะคะ เราก็จะได้เห็น และต่อมามันก็จะเป็นเหมือนกับ เครื่องหยุดเวลาหรือ stasis ที่เอาไว้หยุดเวลาหยุดทุกอย่างเพื่อให้เราได้ตีหรือว่าให้เราได้แบบกำจัดศัตรูนะคะ อันนี้ก็ยังมีอยู่นะคะ ต่อมาก็จะเป็นแม่เหล็ก แม่เหล็กตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการจับอาวุธจับสิ่งของของศัตรูของเรานะคะ เพื่อที่จะโยนกลับไปใส่ตัวของมันเองนะคะ อันนี้ก็คือแบบ Amazing มากๆ รู้สึกว่าเล่นแล้วสนุกแบบคือมันมันมากนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็คือจะเป็นน้ำแข็ง น้ำแข็งที่เราเคยเล่นใน Breath of the Wild เนี่ยจะสามารถที่จะทำให้น้ำแข็งที่เป็นน้ำเนี่ยขึ้นมาเป็นน้ำแข็งได้ แต่ในภาคของ Hyrule Warrior เนี่ยมันสามารถเป็นน้ำแข็งได้แม้กระทั่งอยู่บนดินนะคะ มันเหมือนกับถูกทำขึ้นมาเป็นกำบังเวลาที่แบบศัตรูจะโยนอาวุธโยนอะไรใส่เรานะคะ เราสามารถที่จะเอาน้ำแข็งตัวนี้มาบังได้นะคะ แล้วก็ในตัวของการเล่นเนี่ยอาวุธของเกมนี้จะแตกต่างกับภาค Breath of the Wild มากๆ เพราะว่าภาคนี้นะคะ อาวุธจะไม่มีการแตกหักนะคะ แต่เราสามารถที่จะเพิ่ม up skill ของอาวุธนะคะ อัปเกรดของอาวุธ เพิ่มเลเวลของอาวุธให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นได้นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าเกมนะคะ เราสามารถเลือกอาวุธให้กับตัวละครของเราได้ 1 ชิ้นนะคะ เลือกอาหารได้ 1 อย่างนะคะ ที่เป็นเอฟเฟกต์แล้วก็จะเข้าเกมไปเพื่อที่จะไปต่อสู้ในด่านนั้นๆนะคะ อันนี้ถือว่าสนุกมากๆ เพราะว่าส่วนตัวคือชอบความเป็นเซลดาอยู่แล้วเป็นทุนเดิม แต่พอมาเป็นภาคนี้เรารู้สึกว่าเราได้สัมผัสกับความเป็นตัวละครตัวอื่นๆด้วยนะคะ และในตัวละครของแต่ละตัวเนี่ยเขาก็จะมีเรื่องราวมีแบบ มี story ของเขาอยู่แล้วนะคะ แล้วเราเข้าไปเป็นสวมบทเป็นเขา แล้วก็ใช้อาวุธแบบเขานะคะ มี skill ทักษะแบบเขานะคะ ที่นอกเหนือจากการที่เราเป็นลิงก์แล้วรู้สึกว่าตรงนี้เนี่ยเติมเต็มความต้องการของตัวเราเองได้มากๆ เราเป็นได้หลายคนมากอะแล้วเรารู้สึกว่า คนที่เราไม่เคยเห็นหรือคนที่เราคิดว่าเราจะไม่ได้เล่นเลย เราก็ยังได้เล่นนะคะ อย่างอิมปาเป็นต้นนะคะ ในเกมนี้เรารู้สึกประทับใจอิมปามาก เพราะว่าในการที่เขาเป็น Breath of the Wild เนี่ยเขาเป็นยายแก่อะยายแก่ที่อยู่แบบ คอยเตือนความจำคอยแนะนำลิงว่าคุณเป็นใครอะแต่ในภาคนี้คือฉันได้มาร่วมรบกันกับเขาอะค่ะ และคืออิมปาคือสวยมาก คือชอบมากๆนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเป็น Hyrule Warrior นอกจากจะรบจะสู้ฟันกันแล้วนะคะ มันก็ยังมีความแบบเป็น story ที่เชื่อมโยงกัน หลายๆอย่างที่ดูแล้วแล้วรู้สึกว่า มัน Impact กับตัวเองนะคะ นั่นก็คือตอนที่เซลดาลิงอิมปาเนี่ยเดินทางไปที่เมืองของมิฟานะคะ เมืองที่เป็นน้ำอะค่ะ แล้วเราก็ขอให้มิฟาเนี่ยเป็นคนที่แบบขับดีวาบิสใช่ไหมแล้วมันจะมีประโยคนึงที่พ่อของมิฟาบอกว่าแบบเหมือนจะรอให้เธอกลับมาหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ แล้วคือแบบอย่างที่รู้ๆกันนะคะ มันสะเทือนใจตรงที่ว่าเรารู้ว่าอนาคตคือมิฟาต้องตายอะ แต่คือณตอนนั้นคือพ่อก็บอกว่าแบบคือต้องกลับมาอะไรเงี้ย มันก็เลยรู้สึกว่าเออมันเชื่อมโยงกัน มันนอกจากจะสนุกมันสนุกโหดมันแล้วนะคะ มันยังมีผลต่อความรู้สึกด้วย อันนี้ขอชมว่าเกมนี้ทำออกมาได้ดีนะคะ ในเรื่องของการเล่นเกมผ่านไปแล้วนะคะ สุดท้ายเลยในเรื่องของกิมมิคอย่างที่เล่าไปในเรื่องของ ก็จะมีการเก็บ Korok Seed นู่นนั่นนี่นะคะ ก็ยังคงความเป็น Breath of the Wild อยู่นะคะ แล้วก็เราก็ยังได้เล่นเป็นเหมือนกับ ฮัตสึหรือเปล่าไม่แน่ใจที่เขาอยู่ในป่า Korok Seed อันนั้นอะเราก็ได้เล่นนะในขอ spoil หนึ่งคือเลยได้เล่นนอกจากเซลดาลิงอิมปาแล้วเราก็ได้เล่นตัวนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวละครทุกตัวเนี่ยนะคะก็จะมีท่าไม้ตายที่แตกต่างกันคือขอเล่าในเรื่องของการเล่นก่อน เวลาที่เราเล่นเลือกหนึ่งเลือกอาวุธ เลือกตัวละครเลือกอาวุธนะคะ ด่านบางด่านเนี่ยเขาจะกำหนดตัวละครที่ชัดเจน เช่นด่านเนี้ยฉันจะให้เธอเล่นเป็นเซลดาเธอก็ต้องเป็นเซลดาและมีหนึ่งผู้ช่วย ผู้ช่วยตัวนั้นเราอาจจะเลือกได้ แต่เราจะเปลี่ยนผู้เล่นหลักไม่ได้ อาจจะเป็นเซลดากับลิงหรือเซลดากับอิมปาอะไรอย่างนี้ก็ได้ แต่พอเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยพอเราเลือกอาวุธหนึ่งชิ้นที่เราไปอัปเกรดมาที่คิดว่าแข็งแกร่งที่สุดแล้ว เลือกเอฟเฟกต์อาหารให้ทานแล้วนะคะ เราเข้าไปในเกมปุ๊บ เราก็จะมีคำสั่งให้เราไปทำลายศัตรูบางตัว เช่นอาจจะเป็นแบบเฮน็อกหรือจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง ในตัวศัตรูของเรานะคะ เวลาเราโจมตีเนี่ยมันจะมีโล่ขึ้นมา โล่นั่นก็คือเป็นเกราะของศัตรูนั่นเอง ถ้าสมมุติว่าเราทำลายโล่เหล่านั้น จนแตกกระจายแล้วปุ๊บเราจะสามารถใช้ท่าไม้ตายนะคะ ทำกำจัดศัตรูตัวนั้นได้ และอีกอย่างหนึ่งนะคะเราเวลาที่เราแบบทำลายศัตรูตัวลูกกระจอกอะค่ะกระจิกกระจอกที่เป็นแบบ monster ต่างๆ เราสามารถเก็บเลเวลเพื่อที่เราจะได้ใช้ท่าไม้ตายได้ อยากจะบอกว่ากราฟิกของการทำท่าไม้ตายของเหล่าฮีโร่แต่ละตัวคือสุดยอดมากๆเลยนะคะ อยากให้ทุกคนได้เห็นว่ามันไม่ได้จำเจเลยแต่ละคนแต่ละท่ามันดีมากๆนะคะ การเก็บสะสมแต้มสะสมเลเวลต่างๆทำให้แบบตัวละครแต่ละตัวปล่อยท่าไม้ตายออกมาที่แบบ combo set หรือแม้แต่กระทั่งFury Rush เองก็แล้วแต่นะคะ ก็คือสุดยอดมากๆ อยากจะบอกว่ามันมากๆนะคะ ไม่ว่าจะรู้สึกอะไรเครียดจากการทำงานเดินทางมาเหนื่อยนะคะ เราสามารถปลดปล่อยความรู้สึกของเราออกมากับเกมนี้ได้นะคะ มันเพลิดเพลินมากนะคะ แล้วก็ทำให้รัฐเองนะคะ ใช้เวลาแค่ 30 ชั่วโมงในการเก็บทุกด่านได้นะคะ แล้วก็ประทับใจจนถึงต้องมาแบบรีวิวให้กับทุกคนได้รับชมนะคะ มันดีมากๆเลย จากที่เล่ามานะคะ เราก็มาสรุปข้อดีกันเลยนะคะ ข้อดีอย่างที่บอกไป เนื้อเรื่องดีมากนะคะ ดีมากยังไงดีมากก็คือเหมือนกับว่ามันเนี่ยสามารถไขข้อข้องใจต่างๆจากภาพ Breath of the Wild นะคะ หรือแม้แต่กระทั่งการเดินเรื่องในเกมเองก็ดีมากๆนะคะทำให้เราแบบเข้าใจแล้วก็สนุกไปกับการเล่นเกมนะคะ แล้วก็การ play เกมนะคะ play เกมก็ดีมากๆเหมือนกันนะคะ เพราะว่าในแต่ละตัวที่เราได้เป็นนะคะ ที่เราได้ลองเล่นไม่ว่าจะเป็นเซลดาอิมปาลิงมิฟาหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ มันมีท่าไม้ตายมีแบบกิมมิคต่างๆนะคะ ที่ทำให้เราแบบดูไม่เบื่อเลยนะคะศัตรูนะคะก็มีเลเวลที่แบบท้าทายมากๆ ตั้งแต่ลูกกระจอกตั้งแต่แบบขึ้นมาเป็นแบบฮีน็อกหรือโน่นนั่นนี่ไปจนถึงตัวบอสเองนะคะ มันก็เลยทำให้เกมนี้ดูน่าค้นหาแล้วก็ไม่เบื่อเลยนะคะ แล้วก็ภาพสวยมาก ภาพสวยมากจริงๆ คือในภาพของกราฟิกแม้แต่ละด่านโน่นนั่นนี่คือแบบกราฟิกดีมากสวยมากนะคะ มีเซอร์ไพรส์มากๆนะคะ เป็นเวลาที่เราเล่นไปเนี่ยเราจะเจอเซอร์ไพรส์ที่เราแบบคิดไม่ถึงว่าเราจะได้รับนะคะ ตัวเนื้อเรื่องเองแล้วก็ทั้งตัวการเล่นเป็นแบบฮีโร่ต่างๆเองด้วยนะคะ ก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือยังคงกิมมิคของความเป็น Breath of the Wild นะคะ มันมีกลิ่นอายของความเป็นแบบ ของความเป็นเกมเดิมอยู่นะตรงนั้นนะคะ มันทำให้เรารู้สึกว่าเราเล่นเกมนี้แล้วเราหายคิดถึงอะเราเล่นเกมนี้แล้วเราหายคิดถึง Zelda มันเป็นเกมที่เราแบบ เล่นแล้วอะเราอยากเล่น Zelda ภาคต่อไปอะอันนี้คือแบบขอชมมากๆว่ามันดีมากๆนะ ส่วนข้อเสีย เหรียญมี2ด้านเสมอค่ะทุกคน แม้จะดียังไงมันก็ยังคงมีข้อเสียอยู่นะคะสำหรับเกมนี้นะคะ ข้อเสียของมันก็คือแบบ frame rate ตกบ่อยมากนะคะ เวลาที่เราเล่นแล้วแบบศัตรูเยอะๆนะคะ บางทีเราก็แบบมีค้างบ้างติดบั๊กบ้างหรือโน่นนั่นนี่นะคะ แต่ว่ามันเป็นข้อเสียที่เราให้อภัยได้เนาะก็ต้องเข้าใจกันนะคะสำหรับเกมนี้นะคะ ส่วนตัวแล้วชอบ ไม่รู้ว่าคนอื่นจะคิดยังไง แต่ตัวเองเนี่ยชอบนะคะ ก็เอาไปเลยนะคะ 9.7 ที่ติดที่ลบไปที่ไม่ได้เต็ม 10 ก็คือหักเรื่องของ frame rate นะคะ แต่ว่าส่วนตัวคือชอบมากๆนะคะ ค่ะ แล้วก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวเกม Hyrule Warriors Age of Calamity ค่ะสำหรับใครที่ชอบนะคะ หรือว่าไม่ชอบการรีวิวนี้ยังไงนะคะ มีอะไรแนะนำนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ และสัญญาว่าจะเอาไปปรับใช้ แล้วก็นำเสนอเรื่องราวดีๆต่างๆ อีกมากมายให้กับคุณได้รับชมกันนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ แล้วก็ต้องขอลาไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้น อย่าลืมติดตามชมนะคะ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้เราในครั้งต่อไปด้วยค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย